องค์กรแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่นระดับจังหวัด กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองโพรง หมู่ที่ 11 ตำบลหนองกระเจา อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ คำขวัญตำบลหนองกระเจา หลวงพ่อน้อยคุ้มครองบ้าน สืบสานงานกำฟ้า ความเป็นมากวนข้าวทิพย์ ดำรงชีพอย่างพอเพียง วิสัยทัศน์บ้านหนองโพรงหมู่ที่ 11 ตำบลหนองกระเจา อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างแนวคิดทันสมัย อยู่แบบมีน้ำใจ ห่างไกลยาเสพติด การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่น กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองโพรงหมู่ที่ 11 ตำบลหนองกระเจา อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ได้รับพระราชทานเงินขวัญถุง เมื่อปีพุทธศักราช 2565 จำนวน 8,000 บาท ปัจจุบันมีเงินกองทุนจำนวน 25,314 บาท 28 สตางค์ โดยนางสรัญชนากันสุขเป็นประธาน มีการดำเนินงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง และเป็นรูปธรรม การบริหารงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองโพรง ยึดหลัก 5 ก คือ 1. มีคณะกรรมการ 15 คน 2. กลุ่ม โดยมีสมาชิก 80 คน มากกว่าร้อยละ 80 เข้ามามีส่วนร่วม 3. มีกฎระเบียบกองทุน 4. มีเงินกองทุน 5. มีกิจกรรม 2. สมาชิกมีส่วนร่วมวางแผน ตัดสินใจทุกขั้นตอน 3. มีแผนการขับเคลื่อนและกำกับติดตามการดำเนินงานกิจกรรม และกิจกรรมที่ชัดเจน มีการแจ้งข้อมูลข่าวสาร ผ่านกลุ่มไลน์กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองโพรง มีแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองโพรง ประจำปีงบประมาณ 2567 4. มีการแสวงหาความร่วมมือจากองค์กรภายนอกพันธมิตร เช่น สถานีตำรวจภูธรชุมแสง ปกครองอำเภอและหน่วยงานราชการต่างๆ 5. มีการดำเนินกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บ้านหนองโพรงมีศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง 2. มีความสามารถในการจัดการกิจกรรมและกิจการของกลุ่มองค์กร 1. กิจกรรมในการให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด 2. การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยใช้กลไกของคณะกรรมการหมู่บ้าน 3. มีการจัดตั้งเวรยามในการป้องกันสอดส่องดูแลหมู่บ้าน 4. มีกิจกรรมอบรมให้ความรู้เพื่อสร้างเกราะป้องกันปัญหายาเสพติดและปัญหาอาชญากรรม 5. มีการเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายกับกองทุนแม่ของแผ่นดินอื่น ๆ ความสามารถในการสร้างนวัตกรรม การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นศูนย์กลางการสร้างความรู้ ความเข้าใจหลักการ แนวคิด และวิธีการบริหารงานกองทุนแม่ของแผ่นดินเชิงคุณภาพ โดยการสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กันและกันในลักษณะ พี่สอนน้องและเพื่อนช่วยเพื่อน จนพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินในระดับต่างๆ เทคนิคการสร้างลัทธิเอาอย่างคือ การนำผู้เสพยาเสพติดเข้ารับการบำบัดรักษาจนหายเป็นปกติ คืนคนดีสู่สังคม พร้อมส่งเสริมทุนเพื่อการประกอบอาชีพ มอบทุนประกอบอาชีพเพื่อเครื่องมือช่าง มูลค่า 20,000 บาท จัดหาวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเพื่อการประกอบอาชีพสุจริต สร้างรายได้แก่ตนเองและครอบครัว โดยเสนอขอรับการสนับสนุนเงินทุนจากสำนักงาน ปปส. ในปี 2566 จำนวน 1 ราย ทำให้ผู้กลับใจให้คนอื่นมีความอยากได้รับทุนเช่นกัน 4. การสร้างผลประโยชน์แก่สังคม
5. การยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองโพรง มีการดำเนินงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพดำเนินการดังนี้ 1. มีการประชุมหรือจัดเวทีประชาคมคณะกรรมการและสมาชิกเพื่อการสร้างความรู้ความเข้าใจในหลักการบริหารจัดการ 2. ส่งเสริมให้มีการกำหนดการสร้างกฎระเบียบ กติการ่วมกันในเรื่องการบริหารจัดการ 3. ส่งเสริมให้มีการจัดการโครงสร้างและกระบวนการบริหารจัดการกองทุน 4. ส่งเสริมให้กองทุนมีการประชุมทุกเดือนเพื่อชี้แจงให้สร้างความเข้าใจ
จากผลการดำเนินงานของกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองโพรงที่ผ่านมา ทำให้คนบ้านหนองโพรงเป็นคนคุณภาพ และอีกส่วนหนึ่งกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองโพรงได้เข้าไปสนับสนุนส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้คนบ้านหนองโพรงมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมั่นคงและยั่งยืน เช่น การดำเนินกิจกรรมทางนี้มีผลให้คนรักกัน กิจกรรมบ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง และการสร้างความรักจากความสามัคคีด้วยกลไกกองทุนแม่ของแผ่นดิน จนทำให้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การประกวดกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่น ระดับจังหวัดนครสวรรค์ประจำปี 2566 ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ